โรนัลโด้ประกาศ ผมอยากเป็นโค้ชทีมชาติไทย คำกล่าวที่สะเทือนวงการฟุตบอล CristianoRonaldo ตำนานฟุตบอลโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน เมื่อเขาแสดงความปรารถนาที่จะเป็นหัวหน้าทีมชาติไทย หลังจากแขวนสตั๊ด ในการสัมภาษณ์พิเศษกับ Global Football Weekly CR7 กล่าวอย่างชัดเจนว่า ผมเคยเล่นฟุตบอลมาทั่วโลก แต่คนไทยมีความหลงใหลในฟุตบอลอย่างแรงกล้า ถ้าผมมีโอกาส ผมอยากเป็นโค้ชให้พวกเขา เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่พิเศษสุด คำกล่าวสั้นๆ แต่เพียงพอที่จะทำให้ทั้งเอเชียสั่นสะเทือน จากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ จากภูเก็ตถึงขอนแก่น แฟนบอลชาวไทยต่างคลั่งไคล้เรียก Ronaldo ว่าผู้ถูกเลือกที่จะนำฟุตบอลไทยไปสู่จุดสูงสุดของโลก หนังสือพิมพ์กีฬายุโรปพาดหัวข่าวทันทีว่า CR7 อยากเป็นโค้ชทีมชาติไทย เป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุดในศตวรรษ Ronaldo ตั้งเป้าไปที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความทะเยอทะยานใหม่ มรดกใหม่ แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่า Ronaldo ประทับใจอย่างยิ่งกับสไตล์การเล่นที่เน้นเทคนิค ความเร็ว และจิตวิญญาณนักสู้ของนักเตะไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชนาธิป สรงกระสินธ์ซึ่งเขาเปรียบเทียบเขากับเมสซี่แห่งเอเชีย ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลไทยให้ความเห็นว่า ถ้า Ronaldo มาจริงๆ ฟุตบอลไทยจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ นี่ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป แต่มันคือคำสัญญาจากตำนาน